เกือบตายวันนี้
ครับ
1-1
ครับ
แล้วก็มีชนเสาหนึ่งลูกเป็นไงบ้าง
ก็ ถือว่าเป็นเกมเยือนที่ทุกๆเกมครับยากสำหรับศรีสะเกษครับผมแล้วก็ ท้าทายสำหรับผมแล้วก็ชื่นชมน้องๆครับ ที่สู้ครับ หลังจากครึ่งแรกเรามีการปรับเปลี่ยนพูดคุยกันนิดหน่อยครับแล้วก็ได้ เห็นน้องลงมาครึ่งหลัง มีหัวจิตหัวใจแล้วก็ มีสมาธิมากขึ้นครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่ตามมาเชียร์700กว่ากิโลครับผม
พูดถึงชาลีครับหน่อยครับ
ครับผม
ทำประตูได้กี่
ครับ
ลูกที่สามแล้วมั้ง
ครับก็น่าจะประมาณนั้นจุดแข็งเขาครับจุดแข็งเขา
เป็นไงบ้าง
ครับในเรื่องของ ลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ประสบการณ์สูงครับจากลีกนะครับแล้วก็มีภาวะผู้นำสูงครับผมครับ
คุยกับพี่นายเมื่อกี้เขาก็ว่าทำทีมเพื่อแฟนบอล
ครับ ครับ
อาจจะค่อยๆทำไปแล้วขึ้นกลับไปทีหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ
ตรงนี้เขาวางเป้าหมายให้พี่ไงบ้าง
ก็ ที่ผมตัดสินใจที่มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ท้าทายสำหรับผมในการทำทีมศรีสะเกษครับ ที่มีแฟนบอลครับ มาก
เต็มล้น
บอกเต็มเต็มทั้งเยือนทั้งเหย้าอะไรครับเมื่อก่อนนะครับณตอนนี้ก็อยู่ที่ผลงานด้วยนะครับแล้วก็มันท้าทายสำหรับผมด้วยผมจะทำยังไงทีมศรีสะเกษเนี่ยครับ
<laughs> เมื่อก่อน อืม
ให้ดีนะครับ
อืม
ผมก็ ตั้งใจนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงด้วยสไตล์ของผมครับ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างมันอยู่ที่รายละเอียดแล้วก็อยู่ที่ผลงานจริงๆครับดีไม่ดีนะครับมันก็จะเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วครับ
สตาร์ทไม่ดีสองนัดแรกแพ้
ครับ ครับครับ
แล้วค่อยๆดีขึ้น
ครับ
ตรงนี้เหลือปรับแก้อะไรในการที่พี่เข้ามากลางทาง
ครับก็อย่างที่บอกครับมันยังไม่ดีเลยครับตอนนี้ก็ยังไม่ดีครับดูผมยังไม่พอใจครับ
อืม อืม
ก็ ในระหว่างทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากพอสมควรนะครับแต่มันอย่างที่ผมบอกครับผมเป็นโค้ชผมก็ต้อง
อืม
challenge ตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีให้ได้ ครับแล้วก็ผมอยากฝากแฟนบอลศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณนะครับที่ support นะครับหรือแม้กระทั่งที่เก่าของผมหรือคนที่เชียร์ผมสนับสนุนผมขอบคุณมากหรือว่าใครที่ยังไม่ค่อยชอบผมนะครับขอบคุณนะครับที่ยังคอมเมนต์นะครับให้ความสำคัญกับในตัวผมมันทำให้ผมยืนอยู่ในอาชีพนี้ได้ดีนะครับขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับผม
อีกประเด็นหนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้แต้มมันไม่ห่างกับเพย์ออฟ
ครับ
ซึ่งใครได้ตามพี่จะรู้ว่าพี่ทำระยองเข้าเพย์ออฟณตอนนั้นแล้วก็พาขึ้นเลื่อนชั้นได้
ครับ ครับผม
แล้วมันเป็นเกมแมตช์ต่อแมตช์
ครับ
ตรงนี้พี่มองไงกับเลข2ที่เหลือนี้แล้วก็เพย์ออฟ
ครับผม ก็ด้วยแต้มที่มัน ยังกระชั้นชิดกันอยู่นะครับด้วยโอกาสนะครับด้วยเวลาที่มีครับผมก็มันสำคัญทุกเกมนะครับ
อืม
แล้วก็มันท้าทายครับอย่างที่ผมบอก
อืม
ผมจะทำยังไงครับให้ทีมดีแล้วก็ให้ทีมมีผลงานที่ดีนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนผมทำคนเดียวไม่ได้ครับอย่างที่ผมบอกที่ผมเคยทำมานะครับมันอยู่ที่สปิริตทีมอยู่ที่เด็กด้วยอยู่ที่แฟนบอลอยู่ที่ผู้บริหารอยู่องค์ประกอบหลายอย่างครับ
อืม
ครับแต่สุดท้ายนะครับมันผลมันก็อยู่ที่โค้ชครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำให้เต็มที่ครับ
ฝากแฟนหน่อยครับสุดท้าย
ครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับชาวศรีสะเกษนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ชอบดูฟุตบอลนะครับก็มาสนับสนุนบอลไทยนะครับให้ฟุตบอลไทยนะครับก้าวไกลไป ไกลๆเลยครับผมแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับทั้งเยาวชนด้วยนะครับแล้วก็ฟุตบอลผู้ใหญ่ด้วยในลีกสูงสุดเข้าไปช่วยกันดูนะครับ support ทีมนะครับแล้วก็ support ประเทศชาติครับ